มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พ่อกานต์ชัยมาแล้วหลังจากบ่ได้พ้อกันเบิดมื้อ เราไปถ่าย เอ็ม วี ค่ะมื้อนี้พี่น้องค่ะ มาถึงแล้วนะคะ พูดแล้ว
จ่ายเงินให้เราบ่
ใช่แล้วเด้อ
จ่ายเงินให้เราบ่
ใช่แล้ว
จ่ายเงินให้เราบ่
ได้แล้วจ้า
จ่ายจ่าย
ปื๊ด
มันจ่ายเงินเหรอเนาะ มันจ่ายเงินเหรอเนาะ
จ่ายแล้วค่ะห้าสิบบาท
ในเวทีเขาไกลๆ
ปิดแน่ประตูน่ะปิดแน่ ปิดแน่พอที่ลงปิดแน่ ไอ้เก๋านะ นอนเบิดมือผึ่งตื่นเบิ่งหัวมันนะ
เจ้าทอดก่อน
ถามมันก่อนถามมันก่อน เดี๋ยวถามมันก่อน กินหอดพอวอลูก
ป๊า ด
เบิ่งมันนอนหัวฟูเพิ่งตื่น
ปิดไป
บ่ทันปิดบ่ทันล็อกมันสิจับรถอยู่ไหม
โอ้ ไปมาหัดหมดหอบหมดถิ่มหมดแดงมันคือบ่อาบน้ำ
อาบแล้ว
อาบได้
ไม่ได้มันเพิ่งตื่นได้นี่
โอ้เพิ่งตื่นบ่ผ่านเด้อเนี่ยนี่
เขาไปหอดใสมาใสแล้ว
เออ น้ำก็บ่อาบ
แม่นแล้วตื่นมาก็บ่เห็นแล้วเนาะ
เอ้ย
ตื่นมาก็ไปแล้วบ่บอก
ป้าคุ้มตายังดำอยู่ไหม
บ่บอกลูกบอกเต้า
ผมบอกลูกบอกเต้าไหนเอาแต่ว่าบอกอีหลีติ
บอยเล่แล้ว
บอกตอนใดเจ้าของไปฮอดแล้วค่อยโทรบอกลูก
คิดฮอดบ่วันนี้บ่ได้ตามกลกัน
มีซีรีส์อยู่ มีไปไสเนาะ
มันแหงมา คือดีแท้สมนิบโยนว่ะ
เออ
สิมาดีหยังบ่ถ่ายคลิปเลยบ่มีแนวถ่าย
เอา
เอาแล้วเฮ็ดหยังนอน
เออนอน
แนวไทยก็มีอยู่นี่
ถ่ายคลิปเดียวแล้วก็นอนเลย
ผู้บ่ที่ขอพระท่านได้นอนอยู่นี่
เออ
พี่แต่บางงอนอนผู้เดียวอุ้ยหน้าขาวเถอะวะ
เป็นลินวะ
เอ้า
ฮู้บ่ว่าน้องทราบน้ำมาแล้ว
อาบน้ำแล้ว
เชื่อมันบ่นี่
เอ้ยพระเอกเอ็มวีแม่
พระเอกเอ็มวีเขาให้เป็นพระเอกด้วยเพราะว่าเพราะพระเอกมากๆเลยเดี๋ยวเป็นแทน
พระเอกบ่นี่ เอาพระเอกบ่มาติ
อืมตอนถือต้นกล้วย
แม่น
เอาติ
เออ
อุ๊ย พระเอกบ่มาถือต้นกล้วย
ตามไปเบิ่งได้ในเอ็มวีเด้อเป็นพระเอกที
เอา ปิดเครื่อง
ไปเล่นเป็นตัวอิหยังนี่
ไปถ่ายหนังเวทีเหรอ
ฮึพ่อ
ฮะ
พ่อไปเล่นเป็นตัวอิหยัง
แต่ก็ว่าเลยไปโต
เอาบ่จัดรถเลยบ่อ้าย
จัดแล้วเนาะแต่ว่าจะไปท้าถ่ายคลิปก่อนแรงๆมาจัด
เออเดี๋ยวข่อยสิมาได้มาเอาของ
มาจอดนอนจะเข้าก็เข้าไปมันหนาว
ไปยังมาถ่ายคลิป
ก็นั่นล่ะถ่ายคลิปแล้วก็มาจอดนอน
โอ้ โอ้สาแก้วเว้ย
อุ้ย ที่ปิติ ปิติ
มาแล้วหากวนหมู่ค่ะพี่น้องค่ะ ผู้เฒ่า มาแล้วหากวนหมู่บัดนี้ หาหยอกผู้นั้นหาหยอกผู้นี้ จ่มให้เลาเกิน แต่ไปเลาบ่บอกลูกบอกเต้า เลาบ่บอกลูกบอกเต้าเลยเดะน่ะ
กินข้าวไปสู่
กินตำบักหุ่งมาแล้วจ้า
ข้าว
อยากกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ก๋วยเตี๋ยวบ่อึดพ่อเอ้ย พู้นอยู่ข้าง
ไป ข้าวยางรอไปสุบิ
ไปไปไป
อยู่หน้าประตูวัดเต็มมากลาก
ไปลูกไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนอาบน้ำปะ
บ่กินแล้วอิ่มคัก
โอ้ยลมพัดมา
โอ้ย
ลมพัดมา
ไปกินอย่างมากคือจังว่าอิ่มคัก
กินข้าวสองถ้วย
โอ้ย
กินตำบักหุ่งสองครก
เจ้
จักแหล้วไปบ่บอกลูกบอกเต้า
ไปไปไปมามา มาลงเขากันเลยเขาขาหนีเบิดพอดี เดี๋ยววิวดีเด้ ขาหนีบ่แม่นนะ นั่งนั่งในภาคขวัญก็ไหมจนขาจังไหม โอ
โอ้ยอันน่ะ
้
ไอออแพงนอนเลย ออแพงนอนเลย
เลาบ่ได้นอนบ่
บ่นั่งในภาคขวัญเนี่ย
บอขาจัก
เอ้อ
ขาจังเนี่ย นั่งอยู่นั่นเนาะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงพุ่นเนาะ
แล้วป๊าดมาถ่ายคักถ่ายแหน่แท้คือไปแต่เช้าแท้ก็เลยว่า
มื้อนี้เพิ่นเพิ่นว่ามาฮอดงานเพิ่นสิบ่ถ่ายเด้
บ่
เพราะว่าเพิ่นสิมาฮอดปุ๊บเพิ่นสินอนขาไก่ห่างเลยเพิ่นว่า
เพิ่น เพิ่นอิ่มแล้วเนาะ
บ่หอดบอก
เออแสนละเด้
บ่หอดบอก
เพิ่นแสนละเด้
บ่หอดพูดกัน
เป็นแสนวิวเนาะ
เออ
ผู้อยู่นี่เขาก็ได้สองหมื่นวิวหนึ่ง
เออ โอ้ยคิดฮอดอีหลาเด้ว่ะ
บริวารจะค่ำเจ้าหันบริวารจะค่ำมาคืนหอดผู้นั้นผู้นี้
คิดฮอดลูก เอา
อือ
ข่อยก็เว้าอยู่ตัวอย่างว่า
เบิ่งเลาจอด อีพ่อมันขึ้นบ่ได้ปีนกำแพงเขาสิได้เด้อ
แม่นบ่
นี่โอเด้งโอเด้ง น้ำกำลังหอนๆ
อยู่หน้าวัด มีห้องน้ำพร้อมอยู่หน้าวัด
โอ้ให้กระทาทำงานก่อนเอากินก่อนกันไหนบ้าง
ไปแล้วค่ะพี่น้อง ผู้เฒ่ามาแล้ว ผู้เฒ่ามาแล้ว จ่มให้เลาเกิน
กินได้หรือยังเนี่ย เอาเส้นหมี่ขาวพิเศษจ้า
โอ้ ย คือสิหิวคักเบิ่งทรงแล้วพี่น้องค่ะ
เอามาม่าสองห่อลูก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนแล้ว เอามาม่าสองห่อเหมือนกัน
แหน่
เอาหมูนะ
เป็นแม่ค้านี่หนูตีแล้วเดะนี่
หนูหนูเอาลูกชิ้น
หนูเอาลูกชิ้น
เอาแต่ลูกชิ้นนะ
ไอไออันนี้หมูหรือเนื้อไหน
อันนี้หมูเนื้อเนื้อจ้ะ
เออผมเอาเอาหมู
หนูหนูเอาแต่ลูกชิ้นนะ
จ้ะ
มาม่าสองห่อ
หนูเอาแต่ลูกชิ้นนะพะนะ
เอาผมเอาเอาหมูครับ
หนูก็มา มันล่มมาแล้ว
กินแล้วบ่ โอ้ยคือหนาวแท้หาแดกดากมันนี่
เอาไอ้ไอ้เจ้าว่าลูกลูกสาวเจ้าเสียอาบน้ำมื้อแรกเอา
บ่ให้เขาอาบแบบนี้ ไม่ได้อีพ่อมันบ่ได้อาบ
อาบละ
ได้หนาวเนาะ
น้ำ
อาบละเด้อบอกดี เบิ่งเบิ่งลูกสาวเจ้าอาบแล้ว
อาหมู่บ้านนี่
ฮะ
อาบมื้อเช้า น้ำของน้ำ
อย่ามาตีแถลงเมาเกาหีหมอนขาด
อาบมื้อเช้าคือยังขอบตายังดำอยู่
เราอาบแต่น้ำน้ำตาบ่เสร็จ
กูสาดร้ายหรอ ข้าวข้าวกินแล้วพอดีข้าวขายข้างในในสองจิบ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่ แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
หวานหวานค่ะ
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับ cover ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกา แม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่วิศรัตน์ งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอน
หวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเราเชียร์ไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลง ยืนหนึ่งนะเขายืนเมามาน้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝาก
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแพนสิเป็นให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีก ยืนนึงไหมเขายืนเมาไหมน้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ต อ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตัวได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ